ในสายแน่นเฮาจองได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สองเฮาใส่กัน
อากาศร้อนมากวันนี้
มาแล้ ว ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่ว่าจะย้อนไปใส
กินบักโม่พี่น้อง
แต่สายแน่นเพิ่นซื้อคำลำเฮา
ยังบ่ได้ไปเที่ยวสวนมันอยู่อันพี่นางเตดอัน พี่ชายเขาเอามาฝาก เพราะว่าเขาไปขายในบ้าน
ขึ้นช่องเบิ่ง
ตัวเนย มาอัดคลิปกับแม่มาลูกมา
อีดอนนั่นเหรอตัวเสียงอีดอนหมาบ่
ยัง
อ่ะเสียงเพื่อจ้ะ เสียงรถเพื่อจ้ะ
ไม่รู้
ดอน ดอน อะไรดอนนะตัว ตาดอนเลย ตาดอนเลย หมา อยู่บ้านนี้
ช่วงนี้หน้าแตงโมนะ
ตัดคอบักเซิง ดึงดังแฮะแฮะ อย่า การ์ตูน การ์ตูนร้านแล้วอย่าไป อย่าไป เข้าไปได้เลย เข้าไปได้พุ่น เข้าไปไหน จะไปก็ยังอื่นไหนมันเปิ้น
บอกลูก
เออการ์ตูนเข้าไหนไป พุ่นตัวสร้างตัวสร้างพุ่นตัวสร้างตัวสร้าง
บักม่วงมันน้อยๆนึงเอามาหยังนี่ว่าซั่น
บักม่วงน้อยบักม่วงกระซอ
บักม่วงกระสอว่าซั่น มะม่วงน้อยสำหรับกินส้ม เพิ่นว่า
ก้อยเจียวปลาแดก
เนี่ย
เออ
เฮาเลยย้าน ย้านอันนั้นนะพี่น้อง อันย้านยางมัน
อย่า
ยังบ่ได้ออกไปไสแต่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้าเรามีแผนที่จะลงสะหวันนะเขตนะคะพี่น้อง
อย่า
แล้วก็พี่น้อง FC ที่ติดตามเบิ่งเด้อว่าเราสิไปหยังแหน่แล้วก็เราสิไปแวะไสแหน่บ่แน่เราไปแวะกินข้าวอยู่ กับเจ๊ขาวเซโนเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องคันบ่ทันเห็นคลิปก็อย่าทันฟ้าวว่ากันเด้อแต่ว่าคันเห็นคลิปก็โอเคล่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านลงไปแล้วก็ ถึงน้องก้อยบ่ได้ไปแวะเพิ่นแวะหรือบ่แวะน้องก้อยก็สั่งออนไลน์เดะ สั่งมาให้คุณแฟนกินเรื่อยแหละ ไก่ สั่งไก่แหน่เด้อเจ๊ขาวเด้อว่าซั้นเอาตัวใหญ่ๆเด้อจักสองสามตัวแล้วก็เพิ่นก็ แพ็กแล้วก็ฝากนำรถมา เหมือนกับมันมีรถสายทางประจำทางอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีฝากข้าวฝากของน้องก้อยก็สั่งออนไลน์สั่งไก่ อุดหนุนเพิ่นเรื่อยล่ะพี่น้อง ยามดำนายามเกี่ยวข้าว มันแซ่บ เพิ่นจะมีแจะมีคล้ายๆไก่วิเชียรบ้านเรานั่นล่ะพี่น้องมันแซ่บ
พี่ก้อย
ครับ
มันกินได้เหรอเธอจะมากกว่า
กินอะไร
จะเราเข้าออกทางดัง เอานี่เอาไปให้มาให้มันแน่
เอาอะไร
ถ้าให้ อยู่ในห้อง
เอาหยิบนี่ไงอยู่ข้างบนเธอสีฟ้า
รอ
สีอะไร
แต่สีขาวเต้นมานี่มานี่มานี่สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับพี่น้องสำบายดี มื้อนี้นอนเอา บาตูนนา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 นเห็นกล้องแล้วมากเด้อมาน้อยๆนี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เพิ่นให้กินข้าวแล้วฮะก็ตื่นปุ๊บอากิหมูย่อยเจ็ดได้แดงกิหมูย่อยโอ้ยป้ามันจะป้อนหรือยังให้กิหมูย่อยวะ โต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 เห็นกล้องแหวงจะแล่นใจ จะเอาคนจะออกกล้อง
มาหาแม่มา มาหาแม่มามาหาแม่มาไอ้คนนี้รักแม่คนเดียวรักแม่นะนี่นะ รักแม่นะนี่นะ อ่ะรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนคุณอะคือ ดันไปดันไปรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนไปแล้วพี่น้อง
เอามันไหมมันไปตามตู้เด้อพูดเอาข้อพูด
เอาเข้าคอกนู่นลูก
ไปเลย
คอกเจ้าคุณนะ
จะเอ๋ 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 ตึมตึมตึมตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึง
ไอ้ยะ ไอ้ยะ คนนี้ต้อง ให้แม่หอมก่อน
ตึงตึง
มาให้แม่หอมก่อน
ตึงตึงตะตึงตึงตะตะ
จะมาให้แม่หอมก่อนไหมมาให้แม่หอมก่อนเลย ให้แม่หอมก่อนเลย
อ่ะจับเอามากล้องไปนะ
เอาสวัสดีกับพี่กับน้องกัน
เออสวัสดีแล้วสวัสดีครับคุณเรา
อือหือ คุณชายเลี้ยงนอนเลี้ยงลูก อ่อนแห้งแม่เอ้ย ขอบคุณคุณแม่แมรี่แล้วโทรมาถามค่ะลูกสาว ลูกสาวก็
มันสอนพี่
บอกไป จิบกาแฟบ่ได้เพิ่นอยากออกกล้องนำได้เลยลูกชายเนี่ย อ้ยะอยากออกกล้องกับแม่เหรอลูก อุ้ยยา
บักหัวหลาย บักหัวหลาย
อยากออกกล้องกับแม่ให้แม่หอมก่อนแม่หอมก่อนให้แม่จุ๊บทีหนึ่ง นี่ปบหนี หนีเลยให้แม่หอมก่อนนะแม่หอมก่อน ให้แม่หอมก่อนลูก
เห็นกล้องแบบมาก เน็ตไอดอลอันนี้
มักกล้อง ฝึกไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝึกไว้ ฝึกไว้ โอ้ย ฮ้อนแฮงมื้อนี้ วันนี้มีอันนี้ด้วยนะ มีหวยลาวด้วย แล้วก็มี นี่เลขหกตัวนะคะ แบบบ้านเฮากับลอตเตอรี่นั่นแหละพี่น้อง ขายลอตเตอรี่ แดดมาก สุดยอดไปเลย คืนนี้ก็ฝนตกหน่อยนึง บ่ได้หดน้ำดอก ฝนตกอยู่ เดี๋ยวแดดอ่อนๆ ก่อนพี่น้อง จะไปเอาของมาลงอีก นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดส้มเห็นบ่นี่ มีผู้มาซื้อแล้วเด้อ นี่ส้มหมูข่อยนี่ 10 พันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มหมูค่ะ ครัวเรืองแสนนะคะ ส้มหมู ส้มหมู มื้อเดียวก็เป็นแล้ว มื้ออื่นก็กินได้แล้วนี่ แซ่บ คั้นแล้วใหม่ๆ
เอ้ย เข้าได้คุณ ห้ามออกมา กระตุ้นหลับ เออ
กินข้าวไหมลูก ข้าวเที่ยงยังไม่เห็นกินเลย มานั่งเฝ้าของหน้าบ้าน มานั่งอันซื่อๆ ดอกพี่น้อง นั่งเฝ้าให้เพิ่นแฟนเพิ่น แต่ว่ายามคนบ้านเพิ่นมาซื้อก็ให้เพิ่นมาคือเก่า เพราะว่าเฮาก็แค่อยู่เบื้องหลังเพิ่น ยามคนบ้านเพิ่นมาซื้อ ก็ให้เพิ่นมาขายมาทอนเงิน โอเคเด้อแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮง
เข้าไปที่ไหน
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ต้องว่าพระแม่ลูกจะได้นะ
เอามาเอาลูกทำไม ตู้ก็เอาตัว
บ่ มันดื้อ
อ้าว ก็เอามัน มันดื้อก็เอากันตัว พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีจ้า